สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Colorful โคราช
โค ราชอ้าว
วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ
แมนค่ะเมื่อนี้นะคะ
ในวันที่
แล้วก็สิมาพ้อกันอีกเทือหนึ่งค่ะครูขา
แม่นแล้วนะครับ มือนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มือนี้เรามาในธีมอะไรครับนี่วันนี้
วันนี้เรามาอีสานตอนกลางเขาเรียกอีสานกลาง
อีสานกลาง
อแมนค่ะ เป็นประตูแห่งอีสานด้วยค่ะครู
แม่นแล้ว ถ้าอันนี้นึกถึงจังหวัดนี้เลย
จังหวัดใดคะ
จังหวัดใดคะ
มีหอโหวต
มีหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นแล้ว
นี่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ
เอียง
มหาสารคามสะดืออีสาน
แม่นแล้ว
อุ้ย
ปาดมือนี่เอาแต่งตัวเป็นธีมหยังมือนี่
เมื่อนี้เป็นนางฟอนกองยาวค่ะ
มื้อนี้ แมน
นางฟ้อนกองยาว
แมนหนูนี่มาแต่ไทยอร่อยเอสุวรรณภูมิหรือค่ะนี่
มิ ปาด
มาแต่อันไทยโส
ไทยโส
ไทยโส
แมนค่ะ
ไทยโสว่าไทยโส
พยาโส
ไทยโสนี่เว้าโคราชได้บ่
ว้าวได้ค่ะ
เอาเว้าให้พี่น้องฟังเบิ่ง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน
เอาไม้ขึ้นอีกเอาไม้ขึ้นอีก
เอาไม้ใกล้ๆปากเนี่ย
ว่าได้ยิน
มึงเป็นอย่างก็จับอยู่พี่มันโมเมนไม้อะไรได้ดิ
ทำไม คือบอกตั้งสี่สู
กับลูกครึ่งค่ะลูกครึ่ง
เดี๋ยวโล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 
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาไหมเอาไหม
ค่ะสวัสดีค่ะหนูก็คนลูกครึ่งนะคะ
กึ่งไหนคะ
ครึ่งยัง
ครึ่งพี่ไม้ครึ่งยโสธร
ลูกครึ่ง
กาวายุ
ครึ่ง
หนามันคือคนผีไม้
แม่นค่ะ
มันบอกเลยคะหนา
มันคืออย่าง
ปราสาทหินผีไม้หนาใหญ่บักคักเลย
หน้าคอยแข็งปานนันติ
แมนจ้า
บ่แม่นปูนเด้อนี่บ่แม่น
นา
เออ
แต่ว่าก่อนสิพบพ่อก็พวกเข้าส่วงต่อไป
ค่ะครู
ค่ะ
เปิดวงก่อน
อ่า
แมนเป็นการโฮมโรงนะครับก่อนการแสดงเนาะ
แมนค่ะแล้วกสิมะเพิงวากับแก้มนางไหของเราสวยขนาดไหน
แมนค่ะ
กับแก้มนี่ทรงตรงมาจากร้อยเอ็ดเลยเด้
แมน มา
มอ
เอาเป็นอย่าง
มาแต่มุกดาหาร
มุกดาหารบ่
แมนค่ะ
เป็นอย่างคือว่า
คือว่า
เมื่อวานบอกลับ
มุกดาหาร เมื่อวานเนี่ยมกลับอยู่
แมนมือนี่มาอีก
อีหลีติ
เมื่อวานนี่เขาไปกาฬสินธุ์ได้เมื่อวานนี่
มุกดาหารก็มา
มุกดาหารกับ
แมน
มาต่อบ่
ครูลืมผมว่าหนูกับมุกดาหารเด้
<laughs>
จังได
เอามันจำบ่ได้เนาะ
โอ้ยมันท่านได้หอดมืออยู่ครู
ช่วงนี้นะครับพบพอกับลูกหลานวงโปงล่างวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาม้วนๆในช่วงนี้คร
แมนค่
มวนๆค่
ับ
ะ
ะ โคราชบ้านเอง
ก็บ่ต้องเกรงใจกัน
มาร่วมกันสืบสาน
วัฒนธรรม อีสานบ้านเฮา